สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้หมอโอ๊ตเองนะครับ มาบอกไว้ก่อนไง เดี๋ยวคนเดี๋ยวบางคนเขาไม่รู้ว่าใคร เคยพูดไปตั้งนานแล้วครับว่าจะทำคลิปตอบคอมเมนต์นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยคอมเมนต์ใน YouTube หรืออะไรพวกเนี้ยจะเป็นคนตอบตลอดนะ มีกี่เม้นต์ก็ตอบ จะเม้นต์ตอนไหนก็ตอบเออพยายามจะไม่ค่อยพลาดยกเว้นมันเยอะจริงๆ แต่ว่าก็เลยมีคิดว่าเออเราลองทำเป็นคลิปรวบรวมดีกว่าว่ามีคอมเมนต์ไหนน่าสนใจนะครับ วันนี้เราก็จะมาคอมเมนต์กันอย่างได้สาระนะครับ วันนี้เราต้องมีคอมเมนต์ที่ดีอย่างแน่นอนเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคอมเมนต์มีอะไรกันบ้างนะครับ คอมเมนต์นี้ครับ อือหือ น่าตอบจริงไหมเนี่ย เราข้ามมันไปเถอะครับ พี่หมอครับ ชื่อเกมพี่ชื่ออะไรครับ พี่ไม่ได้สร้างเกมครับ พี่ไม่มีเกมเป็นของตัวเองนะครับ ดังนั้นพี่เลยยังไม่มีชื่อเกมนะครับ ยังไม่เคยสร้างเกมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะ เราก็ไปตอบกวนเขาเนาะ จริงๆแล้วนะครับ ชื่อของพี่หมอนะครับ O U I X Z นะครับ อ่านว่า OuixZ นะครับ อ่านว่า OuixZ OuixZ O U I X Z มีที่มาจาก question mark question mark อ่ะต่อกับคนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือที่มาของชื่อนะครับ มันมาจากสองแหล่งนะ มีจากสองคำประกอบกันก็คือ O U I นะครับ มาจากภาษาฝรั่งเศสที่ที่อ่านว่าอุ้ยนะครับ ที่แปลว่าดี สวัสดี อะไรประมาณนั้นนะ ส่วน X Z นะครับ X Z เป็นอัลกอริทึมหนึ่งของคอมพิวเตอร์ครับผม เป็นอัลกอริทึมที่เอาไว้ใช้เขียนโค้ดของโปรแกรมตระกูล WinZip WinRAR นะ โปรแกรมพวกนี้เอาไว้ทำอะไร บีบอัดข้อมูลครับ ไม่ว่าข้อมูลจะมากมายมหาศาลขนาดไหน ก็สามารถบีบอัดได้ให้เหลือเพียงแค่ไฟล์เดียวเล็กๆนะครับ เพื่อเอามารวมกันปุ๊บก็เหมือนกับว่าเป็นความเป็นความดีความแจ๋วความยอดนะครับ ที่สามารถบีบอัดอยู่ในตัวของพี่หมอเองได้คนเดียว มันดูเวอร์เนาะเออ นั่นแหละที่มาครับ พี่หมอกลัวผีไหมครับ แล้วเคยเจอผีไหม เล่าประสบการณ์ฮะฟังหน่อย ถ้าน้องอยากฟังประสบการณ์นะครับ แน่นอนว่าเคยครับ และเคยเล่าไปแล้วด้วยนะครับ สามารถติดตามได้ในคลิป live ไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับนะ part ที่หกนะ ขายของตลอด เออลองไปย้อนดูประสบการณ์เล่าในนั้นเยอะเลยครับ แล้วก็มีเล่าในรายการของ โอ เอส ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ยังเก็บเอาไว้อยู่ สามารถรอติดตามชมได้ในอนาคตนะครับ อยากรู้วิธีป้องกันไม่ให้ตัวเองนกครับ คือจริงๆแล้วน้องก็เป็นคนอยู่แล้วใช่ไหมเออหรือน้องน้องเป็นนกอ่ะล้อเล่นนะครับ ก็สำหรับนกบางคนไม่เข้าใจความหมายว่าคืออะไรนะครับ ก็มักเป็นคำที่เอาไว้ใช้กับผู้ชายประมาณว่าเหมือนนกบินจากไป แล้วก็แห้วพลาดอะไรประมาณนั้น ที่ถามว่าทำไงไม่ให้ตัวเองนกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออเรื่องเรื่องอะไรอย่างนี้มันตอบกันไม่ได้นะ มันอยู่ที่ใจล้วนๆครับว่าจะนกไม่นกนะทำให้ดีที่สุดต่อให้มันนกขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้องเสียใจเพราะเราทำดีที่สุดแล้วนะครับ พี่หมอมีแฟนได้ไงครับ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะครับ แฟนนะครับล้อเล่นนะครับ ก็ต้องจีบสิครับ ต้องจีบนะครับ จีบนะ วิธีการจีบผู้หญิงก็ขึ้นกับยุทธวิธีของแต่ละคนครับ ก็คุยคุยไปเอาใจเขามาใส่ใจเรา ดูแลอย่างดีนะครับ เราก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญของเรานะครับ แล้ว ถ้าเกิดเราชอบเขา เขาชอบเรา ถ้ามันเป็นคู่กันจริงๆ เดี๋ยวมันก็ได้เป็นคู่กันนั่นแหละเออประมาณนั้นอู้หูอันนี้มาเป็นคอมโบ พี่หมอคบกับแฟนกี่ปีแล้วอะครับ พี่หมอมีลูกยังอะครับ พี่หมอตอนนี้อายุเท่าไหร่ ถ้าแฟนผมท้อง ให้พี่หมอมาเป็นหมอ เอาลูกผมออกได้ไหม ผมอยากถามอีกนะ แต่กลัวน่ารำคาญ แค่นี้ก่อน่ารำคาญแล้วล่ะ พี่หมอคบกับแฟนมาประมาณสองปี เกือบจะสองปีแล้วนะครับนะ แล้วก็ ยังไม่มีลูกนะครับ แฟนพี่หมอยังเรียนไม่จบนะ เราไม่ควรท้องขณะเรียนหนังสืออยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้พี่หมออายุ ยี่สิบแปด แล้วนะ ก็ แฟนอยู่ปีสาม อีกสักสามปีแฟนเรียนจบก็คงแต่งงาน พี่ก็คงสักสามสิบเอ็ดพอดีอะแต่งงานนะ ประมาณนั้น อยากให้ ทำพี่ทำคลอดให้เหรอ แน่ใจนะ ให้หมอสูก็ทำดีกว่า เออจริงๆ เดี๋ยวทำลูกตกถังขึ้นมานี่จะซวยนะฮะ ทำไมพี่หมอถึงคิดอยากทำ YouTube ล่ะคะ โอ้โห เจอคำถามที่มีสาระขึ้นมาแล้วนะครับ ทำไมพี่หมออยากทำ YouTube ใช่ไหมโหคำตอบวันนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะมาทำ YouTube นะครับ ที่มามันมาจากว่าเล่นเกมมือถือก่อน ก็คือเป็นเกมที่พี่หมอแคสอยู่ทุกวันนี้ก็คือ Summoner War นั่นเองนะครับ ตอนแรกก็เล่นธรรมดาเป็นผู้เล่นคนนึงเสร็จแล้ว ก็มีคนเขาบอกว่าลองทำ guide สิ อ่ะเราก็ทำไปนะครับ แล้วก็ทำออกมาในรูปแบบวิดีโอนะ แล้วก็ลงไปใน YouTube เฉยๆ เสร็จแล้วก็เป็นคนที่เล่นหลายๆเกมใช่ไหมก็เลย ไปเข้าเว็บหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเว็บ Online Station ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าของค่ายนี้นะครับ ถ้าใครต้องการติดตามข่าวสารของเกม ก็ต้องเข้า Online Station แน่นอน ทีนี้ก็ไม่ทันได้อ่านชื่ออ่านอะไรนะ เป็นคนไม่ค่อยอ่านตรงนั้นนะอ่านหนังสือไม่ถึงห้าบรรทัดด้วยซ้ำ นะ ก็ไปกดเข้าครับ ปรากฏว่าเขาให้สมัคร ก็คิดว่า อ๋อ ต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนถึงจะรับข้อมูลข่าวสารได้ เราก็สมัครไป แล้วก็มีคำถามหนึ่งครับ ถามว่าเรามีchannel YouTube เป็นของตัวเองไหม ก็ลงคลิปพอดีเนาะ ก็เลย อ่ะ เขียนไปว่ามีครับ แล้วก็ใส่ช่องไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นมีเมลตอบกลับมา ยินดีด้วย คุณได้เป็นส่วนหนึ่งใน โอ เอส Caster แล้ว นั่นแหละถึงต้องไปนั่งหาเลยว่า caster คืออะไรนะครับ นั่นเป็นครั้งแรกเลยที่รู้จักว่า caster คืออะไร นะ แต่ ไม่เป็นไรครับ อย่าไปใส่ใจมันเลยนะ ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วนะ ถึงแม้จะไม่ตั้งใจหรืออะไรไงก็ตาม ก็คิดว่าถ้าลงมือทำแล้วก็ควรทำให้มันเต็มที่ครับ ทำให้ดีที่สุด ก็มันเป็นความท้าทายนะ เป็นสิ่งใหม่ที่ก็ไม่เคยทำ ก็เลยคิดว่าลองดูซิว่าตัวเองจะไปได้ไกลแค่ไหน นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงมาทำ YouTube ได้นะฮะ มาอีกสักคำถามละกันนะ เพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะมากนะครับ ไม่สามารถหยิบมาตอบได้หมด แต่ก็ถ้าไม่หมดจริงๆ เดี๋ยวก็ part หน้า เดี๋ยวค่อยมาตอบกันต่อ เรื่องการแบ่งเวลาเลยพี่ เช่นการแบ่งเวลาเล่นเกม อ่านหนังสือ ทำงาน ใช้เวลาให้คุ้มค่า นี่คือคำถาม นี่คือคำถามใช่ไหม จะถามว่าแบ่งเวลายังไงใช่ไหม ก็จริงๆแล้วเวลาเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะครับ ก็แบ่งเวลา ยังไงก็ งานหลักครับ ทำงานหลักให้เสร็จก่อน งานหลักของพี่ก็คือเป็นหมอใช่ไหม ของคนอื่นก็เรียนหนังสือทำอะไรก็ทุกคนต้องมีงานหลักเป็นของตัวเอง วัยเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราควรโฟกัสก็คืองานประจำของเรา ทำเสร็จเมื่อไหร่ถึงค่อยแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนไปเล่นกีฬาเล่นเกม หรือจะทำงานอดิเรกของเรายังไงก็ตามนะครับ ต้องให้มันเหลือเวลาก่อนและค่อยทำ อย่าให้งานอดิเรกหรือความสนุกสนานของเรามากระทบ งานหลักที่เราต้องทำ นะครับ แล้วก็อ่านหนังสือปกติก็หนึ่งถ้าน้องตั้งอยากจะอ่านหนังสือนะ จริงๆอ่ะ แนะนำให้อ่านหนังสือก่อนจะไปเข้าเรียน ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ทำหรอก ไม่ค่อยมีใครทำนะครับ แต่ลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดน้องไปเรียนเลยเป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่รู้จัก นะ เรียนเสร็จปุ๊บ อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะเรียนได้เก็บได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลับทั้งคาบ นะ แล้วก็มาอ่านหนังสือย้ำ เท่ากับว่าเราก็ต้องอ่านอยู่ดีหนึ่งรอบใช่ไหม อ่านไม่จำก็ต้องอ่านสองรอบสามรอบ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอ่านไปก่อนล่วงหน้า ซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแหละ แต่ว่าอ่านให้พอรู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอเรื่องอะไร ถ้าเรื่องไหนอ่านแล้วเราพอเข้าใจแล้วมันก็ดีไปครับ แต่เรื่องไหนที่ไม่เข้าใจปุ๊บ เราก็จำ question mark เอาไว้ว่า เฮ้ย ไม่เข้าใจนะ แล้วพอไปเรียนในห้องปุ๊บ เจอจุดนั้นพอดีลองฟังอาจารย์ดูว่าเขาอธิบายแล้วเราเข้าใจมากขึ้นไหม อาจทำให้เราเก็บเนื้อหาได้มากขึ้นครับ ทำให้เราช่วยลดเวลาในการอ่านหนังสือได้ และถ้าเกิดไม่เข้าใจก็จะสามารถถามได้เลยในห้อง นะ ซึ่งก็แค่เปลี่ยนจากอ่านหลังหลังเรียนมาเป็นอ่านก่อนเรียนแค่นั้นเอง นะ ซึ่งวิธีนี้พี่ใช้อยู่มันสามารถช่วยลดเวลาในการอ่านหนังสือได้นะครับ ทำให้ชั่วโมงในการอ่านหนังสือไม่ต้องนานมากแต่ได้คุณภาพที่ดี นะ แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยมาเล่นเกมออกกำลังกายอะไร ออกกำลังกายถามจริงๆนะ ออกวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็โอเค ก็โอเคแล้ว นะ เรียนเท่าไหร่อ่ะ มีเรียนปุ๊บสักทั้งวันอ่ะแปดชั่วโมงใช่ไหมอ่านหนังสืออ่ะสักสามชั่วโมง เล่นกีฬาชั่วโมงหนึ่ง ใช่ไหมพักผ่อนเล่นเกมทำอะไรอย่างอื่นได้อีกตั้งสาม สามสี่ชั่วโมง อือหือถ้าไม่มีการไม่มีการบ้านเหลือนะ แต่ถ้าเกิดมีงานมีการบ้านก็ไปทำงานก่อนอ่ะสักสองสามชั่วโมง ผ่อนคลายเล่นเกมสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็นอน อ่ะเห็นไหมแบ่งเวลาดีๆเราก็จะได้ทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่นั่งฟังคนแก่คนหนึ่งตอบอะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้านล่างปุ่มแดงๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานชิ้นอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งพยายามทำ channel ออกมาให้เรียกไงครบเครื่องนะครับ ครบครันนะครับ มีทั้ง cast เกมนะครับ ร้องเพลง ถึงแม้จะไม่พอก็ตามนะครับ มีทำรายการอื่นๆด้วย live ไปเรื่อยเนี่ยก็พักเป็นออกแนวทอล์กโชว์นะครับ แล้วก็มีรายการอื่นๆอีกมากมายให้ติดตามชม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เสีย